นู่นนู่นนู่น
เดี๋ยวทุกคนมาเร็วมาเร็ว
หยาทุกคน
มาเร็วทุกคน
ไหนดิโอ้โห
Sorry ass D J.
โยครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนทีบัส วันนี้บังเอียดมากับบังจาบังเล็กอะไรก็ลูกพี่บังเล็กทุกคนวันนี้เรามาตกหม้อหลอดกันในลำคลองทุกคนเจ๊งเบ้งวันนี้เราพาไปเล่นผลงานก่อนผลงานก่อนมาเล่นกับลูกพี่ทุกคนไปดูนี่ทุกคนผลงานหยาบทุกคนหยาบ
นี่ทุกคนดู ดูทุกคนดูดู
ไซส์นี้คือสิบตัวโลเป้
หยาบไหมทุกคน
หยาบจริงทุกคนโอ้โหตกไม่เกินสามวันที่อะ หยาบหยาบแล้วก็เราใช้เหยื่อทุกคนเหยื่ออะไรมั้งไง
นี่เหยื่อรังทุกคน
รังเหรอมันเป็นเพื่อ
นี่นี่เราแกะดูนี่มันจะอยู่ในรังมันนี่
อ๋ออยู่ในรัง
อ่า
มันนอนอยู่
นี่ทุกคน
ถ้าขุดไม่ทันอด
อ่า
จอบทุกคนสวยเหยื่อรังนี้มันอยู่ในรัง
นี่ทุกคนนี่ นี่นี่
หยาบทุกคนหยาบหยาบเดือนเล่โอเคทุกคนไป
เดือนเลยทุกคนเดือนเลย
ไปโอเคก็ได้ได้ได้เงี้ยเสียบก่อนทุกคน มาทุกคน
อยู่ในนี้
มา จัดไปทุกปีอ่าพาเลือกปีไป
นี่มันอยู่รัง
เหยื่อรังทุกคนมา ทำไมเลยวะหลักอะไรวะเงี้ย หลักท้ายไปเลย มึงจ่าไม่บัดลัดไอ้โอ้มึงจ่าโอ้มึงจ่าตัวแกเลยมึงนี่ ไปแล้วเนี่ย แกไปแล้วเนี่ยมา มึงจ่าได้น้ำพิษเลยไหม อ่ะ ได้น้ำพิษเลยไหม เดี๋ยวก็มึงหลากไปนู่นเลยบัวปลาหลากผ้าทุ่มเลยทุกคนนู่นนี่ช่องตัวอะไรร่างมึงจ่า ยาบทุกคน อืม มึงเละโหลตัวแกเลยร่างมึงเละ ปลาขารู้แล้วไง เรียบร้อยเลยทุกคน มาแต่โลกกลัวอะไรนะ ปลาปลาขารู้เลย เอาไหมทุกคนเดี๋ยวเล่นๆนี่ก่อนทุกคนอ๋อเล่นี่เบ็ดล่าเริ่มจ้า เบ็ดล่าไปประเทศไหนเลยไม่รู้นี่
ของเราเช่าไม่อยากเข้าวางทางสวรรค์หัดกัน
ตำเบื่อ ดีกว่าเบ็ดตามอย่างนี้ทุกคน มันตรง มันดีมันไม่ไม่
ว่าดวงมัดวันนั้นได้มั้ง
ได้สิบตัว แต่นี้ได้ยาบนี่ นี่ทุกคน
ผมไม่ได้ดีนะ
โอ้โหทุกคนเนื้อรัง หยาบทุกคนเออ โอ้โหนี่บางเลยจัด ของแท้เลยทุกคน เนื้อรังของแท้นี่ เบ็ดก็เริ่มลาแล้วทุกคนเพราะว่า มัน มีวันหยุดใช่ไหมจ๊ะ พอมันมีวันหยุดมันต้องมีวันลา มันก็เลยลาอ่ะมั่วแล้ว นี่ทุกคนเราใส่เงียไปก่อน นี่ทุกคนไซดูไซ เตอเปี้ยกูเนอะ มันจ่ายยับไปหลายตัวเลยทุกคน กินดีบางหมัดไม่มาบางเอียนนั่นแรงมาก ทัดแรงมาก ของเรา ไม่ซื้อเรือเรา โอ้ เดี๋ยวทุกคนมันดูวินทุกคนออกออกเลยทุกคน
วิ่งอยู่กันอะไร
ไปทุกคน ของเงี้ยก็โยนไปไกลกันเลยเอาตา บลัดแป๊บเดียว
ลูกกลัว
ดังแกรกแกรกแล้ว เอาทุกคน อ่ะเริ่มแล้วทุกคน ต่อแล้วกันเราเงี้ยต่อแล้วกัน ดูดแล้ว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  ดูดแล้วมึงนี่บับแล้วทุกคนเอาลูด อ๋อลูกปืนเริ่มดังแล้วทุกคน อะไรอ่ะทนได้ตั้งหลายปี พอมาทีนี้ลูกปืนเริ่มดังแล้ว เรียบร้อยไม่ติดทุกคนเอาไหม ลูกปืนดังแล้วจ้ะ <laughs> เอาไหมทุกคนเมื่อกี้บลัดพลาด โอ้ล่อล่อล่อมึงจ่าแล้ว เล็บไป แลน แลนเล็บไปเล็บไปมึงจ่าโหลปลาอะไรไม่รู้ โยมาไม่รู้ โอ้โยมาไม่รู้ โยโยโย โยโยโย มาลุดกลางทางเลยได้เลยลุง เพราะว่าเบ็ดเริ่มล่าเลยทุกคนโอ้โหเลยโอ้ยทุกคนไฟนี่จอ ทุกคนไฟนี่บ้างเลย ยาบทุกคนยาบยาบ อุ้ย ป่าตอดยาบทุกคน อืมแน่ทุกคนไฟนี่ทุกคน
คนที่เบ็ดมัน ตามเนี่ย
เกินเลยทุกคนนี่ก็เรียก มันเกินทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน เกินเลยมั้งจ๊ะ
ปืนก็ตัวนี้นะ
อืม ทำเบื่อพอเกินมั้งจ๊ะ ฮะ
คนก็มาให้มิดเลย
อืม
ดึงขึ้นมาเลย
หืม ดึงเนี่ยไม่ออกมั้งเลย เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงนะ เสี้ยวมือทุกคนนะ มาเลยทุกคน มาแล้วทุกคน โอ้ร่องตาเลยมึงเลย มันเกินไปร่องตาตัวเดียว ยาบกินอันนี้รัตกินนู่นลาว วาซอย
เปล่าร่องที่อยู่ดิ
วาซอยทุกคนยับแรง ยับทุกคนเออ ยับเลยผมเจอนี่ แป๊บนึงทุกคนมีก็แยกก่อน ติดแข้งกันเลยทุกคนหยับร่องตาคนเดียวเลยโหจัด อืมเรียบร้อยแล้วเงือกกัดเลยทุกคน ว้าวของเน่ ไม่ปลาจริงทุกคน
ไม่รู้ปัดปืนอะไร
ไม่รู้มันปืนอะไรก็เงี้ยก็ติดอยู่เลย
ไม่ไม่มันควันควันกับไปจูนหลุกบัว เดี๋ยวด้วยเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน ติดเก้งไงทุกคนเงี้ย งาบทุกคน
เอาทุกคนเอา เราความน่าดู
เอาเลยทุกคน โอเคทุกคน ได้แล้ว ล้างมือก่อนทุกคน งาบตัวนี้เกินทีเดียวลงตาเลยทุกคนหลักหลังวูดเลยทุกคน มันเกินคนเดียวลงตาเลยทุกคนหลักงาบทุกคน เดี๋ยวเงี้ยใจเงี้ยไม่ก่อนทุกคน บอกเลยว่ามันนัดทุกคน มากับบางแน่นี่สุดยอดจริงๆทุกคน อืมบินมาอะไรทุกคนเออ มันจะกี่บัตรแล้วทุกคน
ฮัลโหล
ได้ไหม
ยังติดมาเลย ติดมาข้างโหลเพื่อนนี่เพื่อน
ตัวอะไรก็ เคยใจมันติดมาเนาะ
มอรถ
เคยใจมันติดมาได้ไงแกวะ โอ้ยมัด ไปทุกคนโยนไปแล้วเลยดิ เอาทุกคนเอาหลักเอา เบ็ดแพงโหวันนี้แล้ว หลักมาทุกคนเลยดิ เดี๋ยวมึงคอยรอบหยวดป้นนายแน่ทุกคน
นั่นก็เราได้สักสามนาทีเที่ยว
เก็บช็อตย้ำๆไปก่อนทุกคน อืม
เดี๋ยวเจ็บเอง
ไม่หลักอะไรทุกคน หลักเลยทุกคน หลักเร็วเร็วหลักเร็ว หลักเร็วทุกคน หลักเร็วทุกคน ย่าไปแล้วทุกคน ย่าไปแล้วจ้า นี่เราได้เลยมึงจ้า นี่เร็วลาวมึงจ้า โอ้มึงจ้า โอ้มึงเล่นตัวเองนะทุกคน สู้กันมีแต่มามึงเลย ย่าทุกคน
เดินได้บัวแล้ว
เป็นไรบัวลาวไหม ฮะ อ๋อ คืนเลยลาวทุกคน
เงียบเลยทุกคน
คืนเลยลาวมั้งเนี่ย
ยัดได้กี่คลิปเลยเราไม่ได้ที่อ่ะ
คืนเลยลาวทุกคน คืนเร็วลาวทุกคน ก็มึงเอ็ดนี่มันก็ยังคืนจริงทุกคนฮะ หยาบหยาบ
มาบังเอียดบังเอียดปล่อยมันในชู้หรอ
ให้มันคืนเลยเนาะ
อืมถ้าว่าบังเอียดปล่อยจุ๊บจุ๊บตึงบังเอียดปลาลัดอันไม่เคยติดกลางปาก
อืมงั้นน่ะ
แต่ว่าถ้าว่ามันบังเอียดปล่อย
คืนกับหลักซ้ายออกมาไง
เนี่ยไว้ได้แล้วเนี่ยไว้
เอาให้เรา
ไปวันดู
นี่อะไรมาเปลือกก็เลยวันนี้
สักทีเลยลูกพี่เพื่อว่ามันยับยับทุกคน
อยู่ลุงอยู่หลังไงป้า
แน่มดี
ประหยัดด้วย
จัดเลยลูกพี่จัดเลย ผมเงียบหลักนะเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเลยเดี๋ยว หาจริงเหรอ ได้โอ้หลักโอ้โอ้ โอ้ย หลักคงเจ้าตัวนี้เลย เจ้าตัวนี้เลยก็มึงเงียบรุนเร็ว หลักยับเลย เห็นหลักยับเลยรุนเร็วจ้ะ หลักไม่ตั้นมึงจ้าเดียว ขึ้นเรื่องจ้า ก็มึงเงียบหลักไม่ทันอย่างเดียวจ้า ผ่านวิวเรื่องจ้า ไม่ไม่ไม่ ไม่ทุกคน คิดผาต่างเทคนิคอย่างเดียวทุกคน อะไรนะทุกคน ผ่านแล้วจ้า หลักเรา ลงถึงหลักเลยทุกคนลงถึงหลัก ลงถึงหลักเลยทุกคน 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 เอาไว้ลาวมึงนี่ จัดไปมึงนี่ ยาทุกคน มาเลยลาวทุกคนมาที่ตัวนี่น้องตัว ตัวเดียวลาวทุกคน อ๋อปลาชีพเลยหงทุกคน ปลาชีพเลยหง ปลาเล่มกันนี่ ปลาเล่มไม่รู้ทุกคนน่ารักมาก คืนยาทุกคน
ใช้ลงเพจก่อนนะสามนาที อย่าลงนะมึงเย็ดก็ลงก่อน
ปลาได้ไม่รู้นี่มึงไงเอ้ยมึงจ้า
ไหน
อืม
ปลาเป็น
ยับทุกคนยับ
บังเอียดเก็บปลา
หมดแล้ว
อ๋อบังเอียดขอเอ้ได้ปลารักที
จัดไปมึงจ้า ช็อตไหนดีมึงจ้า
แบบนี้ก็ได้นะเดี๋ยวบังเอียดได้ปลา
เดี๋ยวมึงจ้าวิ่งแล้วมึงจ้า แป๊บนึงจ้า
โอเคทุกคนเรามาอยู่ในนี่กันแล้วทุกคนวันนี้เรามาญาบกันแล้วทุกคนมาตกปลามอลอดหรือว่าปลาทรายทุกคนเราก็ตกไปสักพักเลย มาดูบังเอียดบังเล่
ได้กันได้เลยไหม
เนี่ยหยาบหยาบหยาบได้ได้กันได้แล้วทุกคนถึงมาเลยของเรากับทุกคน ว่าได้นั้นไหนเดี๋ยวผมจะพาไป กดวางได้แล้วปืน
ไอ้ไรมึงจ้า
มัวตัวลิ้นพัน เนี่ยทุกคน นี่ทุกคนบังเอียด
ยับไหม
หยาบหยาบเดี๋ยวรวมอะไรเงี้ยวะอืมอันนี้มาไม่ถึงสิบนาทีที่ทุกคน
ยับทุกคน โอ้ย
อืมทุกคน
หมายกว่ามึงจ้า
เราตกปลาอยู่คนหนึ่งเดียว อืมทุกคน นี่บางบางเอียดกำลัง
เคลียร์เบ็ดก่อน
เราเราสู้อยู่
เรียก่อน
บังเลยนะ
จัดไปเล่ไปเนาะ
จัดอยู่รัก
ยุ่นถึงยับเลยมึงจ้า
โยนตึงยับเลยบาง
อะไรเนาะทุกคน
อะไรทุกคน
ยุ่นถึงยับเลยไหม
ถึงแต่เดี๋ยวไอ้เล็กของเราเราตกปลือแต่เดี๋ยว
ลงลงถึงหลักเลยมึงจ้า
มัน
หลักแล้วมึงจ้า
ไหน
หลักแล้ว
ไหน
อ่ะนะ
อะไรเลยดิ
เดี๋ยวให้ทุ่งไร่ก่อนนี่
อะไรเลยดิ
ทุ่งไร่ก่อน
นุกทุกคนเลยนุกบอกว่าได้ปลาด้วยมั้ง เรียบร้อยเงียบเลยทุกคน ต้องเงียบเงียบเลย
หืม
เงียบเลย
มันไม่โตมาเตี้ย
ไม่ต้องมาดี
ฮะ ฮะ
เราว่าลุนบางเย็ด
เนี่ยมดไว้ว่ามันหลักนะวะ
ลุนบางเย็ดสักคนสักตี
เฮ้ยอุ้ยนั่นน้องจ้า
พับอะไร
น้องจอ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 ทุกคนน้องจอ
ลุ่นลุ่นขึ้นมากินเลย
หยาบไหมทุกคน
เราจะเงี้ยยังทุกคน
หยาบไหม
ยามมาทุกคน
แหลบนานแหลบนาน
อย่าเพิ่งนานอย่าเพิ่งนาน
หยาบไหมทุกคน
อันนี้วิธีก็บางเย็ดเราบางเย็ดใจกันเบ็ดเดี๋ยวมาเลยเบ็ดรุ่นของเรา
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หยาบไหมมึงจ้า
ทุกคน
เด็ดไหมมึงจ้า
ปลดปลดปลด
ของเทมนะต้องตัวแล้ว
ตัวเรา
สุดยอดทุกคน
เรามาที่เป็นพวงครับทุกคน
ผ่านทุกคนผ่านผ่านผ่าน
มาเลยกันทุกคน น่าว่าได้ที่ไอ้นู่น
พอได้เก่งร่ม
ไอ้กลมเลยอะตด
เห็นมันจ่าวากินตอกิมิน
ตดกีมินด้วยเลยไม่น่าแต่ร้านก็ได้ตด
อ๋อ
นุกทุกคนนึกว่าได้ปลา
จัดไปทุกคนเลยเนาะ นุกร้อยจริงไง
คนนึกนุก
คืนเลยแล้วจ้า หยาบทุกคนเอ้ยหยาบหยาบ
อันนี้มามาผมจะตั้งที่มาที่เหมือนกันนะ
ใช่เรามาแป๊บแป๊บ คืนเลยแล้วจ้า
เรื่อยละ นี่ นี่มือรถแล้วทุกคนตามมาเก่งกลม รถแล้วนี่นี่เรามาเรามาร่องคนเลยเรา
รถแล้วทุกคน อืมรถเลย
มาเพื่อกันเหรอนะ
รถแล้วทุกคนหน้ามาทางซ้ายไปเลยจ้า อะไร ว้าวตัวเกมจ้าเขาไม่เล่นตัวเล็กก็เล่นตัวน้อยจ้า
โอ้ กงเลยทุกคนโอเคเลย
ว้าสวยมังในเรือนตีทุกคน
เดี๋ยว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 กล้องเรา
บังเล็กเขาจัดตัวน้อยทุกคน
บางบางยัดใต้ใต้ตอนกล้องเราดิ
ได้จัดไปบังจ้า
อ๋อหยิบ
เอาไปเราไหม
ไม่เบ็ดเรานี่
เอาได้เร็ว
นั่นนั่นเราเรายึดยันกดตรงนั้นได้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
โอเคทุกคนมาเลยกล้องเรา เราใจเบ็ดนี้ทุกคน กดดิไปเลย
เราไปเบรกกันไม่ได้ ดีครับโรยเลยจ้ะ
เปิดเพลงของเอียดได้เปิดเพลงเราได้ เพลงคนอื่นเปิดไม่ได้หมดเลยกินเลย
อืม
เปิดจะลิขสิทธิ์
เราเบื่อเบื่อปิดเสียง
เปิดจะลิขสิทธิ์
เบื่อแยกเสียงออกแล้วก็
หักไหม
จะโชว์ปากไว้
อืมก็รอกันละลายเลย น้องจะพาพี่ละไปลงใต้ทำมึกกินเลย
ครับ
อืม
แป๊บเดียว
ตายจริงเนาะ
อืมลงใต้อยู่เลยน้องกังวะ ไปงั้นบึ้งมากันไหมไหม
เอาเลยทุกคน
เอาเลยแล้ว
Allah
ทุกคนของแนวแล้วทุกคน
ดัง วับเลยทุกคน เดี๋ยวไม่ติด พอแล้ว ก็นั่นนะ
อืม
อืม
อย่างนี้พออะไรที่มึงจ้า อย่างนี้พออะไรที่
เอออยู่ดีดี โอ้ยไม่ไกลอยู่เลยตัวลูก
โอ้ไปที่นู่นเลยปะ เออ
โอ้วังบนเดี๋ยววังหลังวะ
ระวังหลังเรื่อยๆวะที่ต้องถึงในนู้นเบิดกัน
เดี๋ยววังหลังวะ
เออ
พอว่าถ้าเราวัง
เราถอยหลังรับเรื่อยๆกัน
พอว่าถ้าเราวังบนนั่นแหละอุ้ยอุ้ย
โอ้ยัดรถต่างนู้นรถต่างนี้
บอกว่าตั้งแต่รถเร็วก็เราโน่นเลย
เราไล่โกงเลย ไปจ้า
เอาแล้ว เอาเลยทุกคน พอไหม
มาตัว
อ่าเรียบร้อยเขา
พอไหมนะ
เราเราไปตีไปคลองมั้งจ้าไป ใหญ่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 เอาตรงนี้เนาะ
ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวไปปกเราปกติวีละอืมงั้นน่ะปกแล้วคนใหญ่ บางจ่าทำยังไงวะ ว้าเนี่ย
ตอนนี้ดูกัน
บางจ่าดำลงไปดิ
หลักมา
ตังทุกคนไปเราไปใหญ่ไว้ก่อนทุกคน
โอเคทุกคน
นะทุกคนเราแยกใหญ่กับบางเล็กก่อนทุกคน
ได้ทุกคน
เพราะว่า แต่ทุกคนนู่ นู่คนนู่
เดี๋ยวทุกคนมาเร็วมาเร็ว
หยาทุกคน
มาเร็วทุกคน
ไหนที่โอ้โหทุกคน
ย่างไปย่าง
ตัวแกทุกคนปลาบังกาทุกคน
อ่ามาทุกคนมามา
ปลาบังกา